แกเลยบอกว่าหลวงพ่อจรัญทักขญาโณ
<laughs> คือเขาเขาเองก็เป็นกลุ่มหมอที่มาทางนี้ไง
อืม
กลุ่มหมอราชินหมาหมอพวกนี้เขาจะมีกลุ่มของเขานะ
อืม
ก็ไม่ได้หมอทุกคนนะ เขาก็จะรักษาพระบ้างอะไรบ้างฟังธรรมะไปตามวัดตามวาบ้าง
ใช่ใช่อุปถัมภ์พระประจำ
ใช่ใช่นี่นี่คือเขามีหัวเอ็นเอียง หมอเนี่ยเออโยมเรียนทางสรีระ มนุษย์มาเนี่ยเรารู้ภาคภาคสรีระแต่ใจเนี่ยมันมันลึกกว่านั้นที่เราไม่ได้เรียนรู้ มันก็เป็นศาสตร์ที่อีกศาสตร์หนึ่งที่ เรารักษาแต่กายไงแต่ใจเราไม่ได้รักษาอะไร มันก็จะเป็นเรื่องของที่ลึกซึ้งขึ้นไปแต่พุทธเจ้าเนี่ยแก้ที่ใจเลย แก้ที่ใจมันเป็นศาสตร์ที่ลึกลับ นะว่า เราเราจะแก้ฉะนั้น บางคนเขามาศึกษาตรงนี้เออน่าสนใจนะเนี่ย เราที่จะแก้ที่กายที่กายมันก็แก้ใจไม่ได้ ก็เป็นอย่างนั้น
บางทีช่วงที่ นึกภาพไม่ชัดก็ไปดูเขาผ่า
เออโยมได้ได้ได้เปรียบอยู่แล้ว
ก็
อ่า
จะจะพอชัดขึ้นหน่อย
อ่าคือคือคือเราเห็นเนี่ยเราไม่ได้เห็นด้วย เอ่อตรงๆเลยไม่ยังไม่ได้เห็นเราจะเห็นด้วยอุบายเหล่านั้น เราเรียนอนาโตมีมาเนี่ยเราก็เอานั้นแหละเห็นมนุษย์เราเนี่ยยังไงแล้วก็นึกเราเป็นแทนคนนั้นเท่านั้นเองมันเป็นอุบายที่สอนเราเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วในสุดท้ายเราก็เห็นร่างจริงของเราเนี่ยแต่จริงก็จริงแบบอุบายอยู่ดี มันไม่ได้จริงให้ไปทั้งหมด แต่มันเป็นอุบายแล้วจริงแต่ว่าจิตมันเริ่มยอมรับได้ คืออะไรแต่อะไรแต่อะไรก็แล้วแต่ถ้าจิตเห็นเนี่ยมันยอมรับได้ถ้าตาเห็นมันไม่ยอมรับ จิตนะมันจะเป็นอย่างนั้น มันจะเป็นเรื่องที่ว่าจิตตาเห็นแล้วมันไม่ยอม จะตายให้เห็นจะเน่าให้เห็นมันไม่ยอม แต่ถ้ามันเห็นเองมันยอมรับเราก็เราก็เห็นความแตกต่างว่า ตาเห็นกับจิตเห็นคนละอย่างกัน เออมันเป็นคนละอย่างกันจริงๆเราเพิ่งรู้แล้วก็ เอ่อจิตเราสามารถจะเห็นเราได้ เราได้แต่ต้องการต้องต้องมีการอบรมขึ้นมา อย่างถูกต้อง แล้วอบรมมามันก็เห็นได้จริงๆและเห็นได้เนี่ยโอ้มันเหมือน เราชนะโลกอ่ะเราเหมือนว่าพลิกผันกับ คือมันเป็นโปรแกรมอย่างหนึ่งที่โลกเขาวางให้เราทุกคนเดินตามนี้ แล้วเราเองก็เดินตามแล้วเรามาก็เดินตามมาเนี่ยทีนี้เราเดินแล้วเนี่ยมีคนที่ช่างคิดกว่านั้นว่า เดินเราจะได้อะไร ประมวลแล้วเราเนี่ยได้ความสุขเล็กน้อยแต่ความทุกข์มีมากกว่า อืมและสุดท้ายเนี่ยก็เวียนว่ายตายเกิดอีกหลายอย่าง มันมีไม่ใช่มนุษย์แค่มนุษย์แต่มนุษย์หลังจากตายแล้วเนี่ยพุทธเจ้าถึงเห็นไกลกว่านั้นอีก ว่ามันมีความโยงใยกันหมดเลยโยงใยถึงแม้เทวดาแม้แต่เทพแม้แต่ พระพรหมมีความเวียนว่ายแม้สัตว์เดรัจฉานโยงใยกันหมดเลย มันไม่แค่ว่ามนุษย์คือมนุษย์ อันนี้เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยไม่คุ้มเลยที่เราจะเดินตามโปรแกรมนี้ ก็เลยหาทางที่จะ ออกจากโปรแกรมนี้ให้ได้ มันก็เลยออกด้วยวิธีโปรแกรมนี้ <laughs> ขึ้นมาสร้างโปรแกรมนี้ขึ้นมา ฉะนั้นพุทธเจ้าสร้างไหมก็ไม่ได้มีสร้างพุทธเจ้าก็เพียงแต่รู้ว่าโลกเขามีโปรแกรมให้แล้ว ที่ออกอะแต่ว่าไม่ได้ถูกค้นพบ เมื่อถูกค้นพบก็ออกได้มันก็ออกได้จริงๆแล้วออกมาแล้วเราก็เออรู้สึกว่ามันเป็นคนใหม่ขึ้นมา แล้วกิเลสเราก็หมดได้จริงๆมันเป็นของหมดได้ นะหมดได้ อืม แล้วจิตเรานิ่งได้โอ้มีความสุข จิตเราชนะได้มีความสุข
เวลาที่เราเห็นตัว
อืม
นึก
กลับละอ่าอ่าเดี๋ยวมีโอกาสเข้ามาใหม่เนาะ อ่าทำงานต่อ
เวลาเราเริ่มทำแล้วถ้าถ้าคล่องแล้วนึกปุ๊บมันจะเห็นปั๊บเห็นเห็นขึ้นมาเลย
คือยังไม่ได้เห็นจริงๆง่ายๆเราจะเห็นด้วยการนึก เอ่อลืม ลืมนึกก็หายไปนึกได้ก็เห็นขึ้นมา แล้วเห็นนั่นแหละเราต้องหาอุบายก่อนว่าเราเคยเห็นใครยังไงก็นึกตัวเองเป็นอย่างนั้นมันก็จะเห็นลักษณะอุบายนี้เรื่อยๆก่อน
มันจะเห็นซึ่งซึ่งมันก็เป็นเห็นจากอุบายที่เราจำได้
ใช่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 เห็นจะ
ไม่ใช่เห็นตัวเราจริงๆแต่มันมันนึกคล่องขึ้น
คือตรงนั้นอะตรงนั้นอะมันต้องรออีกอีกระดับหนึ่ง แต่เห็นที่เรานึกได้จากอุบายเนี่ยไปเรื่อยๆก่อนลอง
ให้เป็นเครื่องอยู่ไปก่อน
อ่าลองพื้นไปก่อน อ่าลองพื้นไปก่อน เราเห็นว่าคนอื่นเน่ายังไงอืดยังไงผ่าท้องผ่าไส้เป็นยังไง เห็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเห็นอุบายเห็นเขาเรียกว่าเห็นด้วยสัญญา และลองพื้นไป สามสี่ ปีโน่นน่ะ แล้วต่อไปจะเริ่มเห็นเนื้อหนังเราจริงๆขึ้นมา ที่เราไม่ต้องไปนึกเอาใครมาเป็นตัวอย่างอีกแล้วเรามองตัวเองเป็นตัวเองเป็นตัวเองเป็นตัวเองมองตัวเองเป็นตัวเองไม่สามารถที่ว่าไม่ไม่ได้ว่ามองตัวเองเอาโดยเอาคนอื่นมานึก โดยเอาเอาเอามองตัวเองโดยเอาอุบายของคนอื่นมานึกเนี่ยอันนี้เริ่มเป็นคนใหม่ เป็นคนใหม่แต่เราจะก้าวจุดนี้ไปอีกทีหนึ่งตอนนี้ไม่มีคนเอาคนอื่นมามามานึกละ นึกเราเป็นเรานึกเราเป็นเรานึกเราแต่ก็หลุดเลยเหมือนกันแต่ก็หลุดน้อยลงน้อยลง แต่คำว่าเห็นตัวเองได้เนี่ยถามว่าตรงเป๊ะไหมมันก็ไม่ได้ว่าตรงเป๊ะ อาจจะผิดพลาดได้แต่มันเป็นตัวเองกับตัวเอง อันนั้นเขาเรียกว่าญาณ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะคะยั้นคะยอว่ามันต้องตรงสิ มันต้องตามจริงที่ มันผิดจริงไปไม่ได้หรอกเนี่ย <coughs> จิตเราก็ไม่ได้ว่าต้องการคำตอบแบบนั้นทีเดียว จิตมันได้คำตอบว่าจะตรงไม่ตรงแต่ก็ตายอยู่ดีอ่ามีคำนี้เข้ามาว่ามันก็เน่าอยู่ดี มันเห็นแล้วก็ไม่มีอะไรอยู่ดี ถ้างั้นเราต้องไปต้องหาหมอเอ็กซเรย์หรอกถ้าเป็นอะไรก็บอกเลยเนี่ยมันเป็นตรงนี้ตรงนี้ก็บอกได้เลย มันก็ต้องเอ็กซเรย์อยู่ดีเพราะว่ามันเห็นด้วยมิติมิติของการอบรมเนี่ยมันเป็นมิติของการ <coughs> สร้างภาพด้วยแล้วก็การจินตนาการแบบตัวคนอื่นมาเป็นตัวเองหรือตัวเองเป็นตัวเองเลยเนี่ยอาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้
อืม
อ่าฉะนั้นยังไงก็ต้องใช้เอ็กซเรย์เรื่องว่าตรวจสอบนั้นนั้นนั่นคือเห็นตามจริงเลย แต่มันเห็นด้วยเครื่องแต่เราอยากเห็นให้จิตเราเห็น
คือเราเห็นเพื่อให้ละสักกายทิฏฐิ
ถูกต้อง
ไม่ใช่เห็นว่าต้องเหมือน
ต้องเหมือนทีเดียว
ปอดมีจุดต้องมีจุดอะไรอย่างนั้นก็ไม่ใช่ไม่ไม่
เออไม่ไม่ที่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ก็
อ่าอันนี้เห็นดังนั้นนะเพื่อให้จิตยอมรับให้เบื่อตัวเองหน่ายตัวเองว่าเราว่างเปล่านะ กรณีนี้เห็นตัวเองได้อย่างนั้นแต่มีกรณีหนึ่งนะถ้าเราใช้อำนาจฌานเนี่ย เห็น อยากรู้ว่าเราปวดอะไรตรงหนึ่งเนี่ยกำหนดไปเรื่องมันมีอะไรเนี่ยอ๋อเรามีก้อนเนื้อนี่ อันนั้นอาจจะเห็นตรง แต่ชนิดว่าเห็นตรงเนี่ยมันเห็นแล้วหายเลย มันเหมือนฉายแวบหนึ่งให้มาเห็น แล้วก็หายอย่างนั้นเขาเรียกว่าเห็นด้วยนิมิต บางทีตรงเลย ตรงที่เรามองเลย แต่ถ้าเห็นด้วยสติเนี่ยจะไม่ตรงเสมอไป แต่เราต้องการสติ เพราะสติมันไม่หาย มันเป็นเครื่องอยู่ นิมิตเป็นของฉาบฉวยที่เป็นบางครั้งบางคราว ฉะนั้นการเห็นเนี่ยจิตก็ไม่ได้สงสัย ขนาดว่าตรงไม่ตรง แต่จิตยอมรับว่าตรงไม่ตรงเราก็ตายอยู่ดีแล้วก็ตรงไม่ตรงแต่เราละละกิเลสได้ละอารมณ์ได้ มันผลมันผลมันตรงที่ว่าเราละได้เราก็พึงพอใจแล้ว ให้จิตเราวางโลกได้เราก็พอใจ เราต้องการแค่นี้ ฉะนั้นมันก็เห็นด้วยอุบายอยู่ดีอุบายจากเราเองกับเราเองอุบายจากคนอื่นมาเป็นตัวเราเองเนี่ยมันเป็นสองอุบาย อุบายแรกเนี่ยเอาคนอื่นมาเป็นตัวเองก่อน ต่อไปตัวเองเป็นตัวเองแต่มันก็คืออุบาย
นี่ก็
<coughs> ไม่ได้ว่าเห็นตรงเป๊ะอะไร
ถามหลวงพ่อว่า บางช่วงแบบ ค่อนข้างฟุ้งซ่านเรา พิจารณามันไม่เห็นเราเราควรจะ ให้มัน สงบแป๊บหนึ่งแล้วค่อย ค่อยเดินปัญญาพิจารณากายหรือว่า
คือคือสงบเอ่อ
คือบางทีไปทำเลยแล้วมันปุ๊บคิดไปกลับมาที่กายแล้วก็ไปไปแต่พอแบบตั้งสติหรือสวดมนต์หรือว่า
มันฟุ้ง
นั่งสักห้านาทีแล้ว ไม่ผมไม่รู้ว่าจริงๆมันได้หรือไม่ควร
คือมันได้และไม่ได้มันมันมีอยู่ที่เดียวกัน ถ้าเราทำได้มันก็คือได้
ครับ
อ่าได้บ้างถ้าสงบนิ่งสักหน่อยเพื่อวางเพื่อเพื่อตั้งต้นใหม่เพื่อตั้งหลักใหม่
เหมือนตั้งสติอะไร
ตั้งสติใหม่ว่าเออแล้วแล้วไปนะเราเราแค่นี้นะพอแค่นี้ก่อนนะเอาตอนนี้เราทำงานเรื่องเรื่องเป็นการเป็นงานละเงี้ยเรื่องนั้นนะสพเพเหระเราขอให้ผ่านก่อนนะถ้ามันได้นะก็คือได้ เดินหน้าต่อพิจารณาได้เลย แต่ถ้ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้มันก็อยู่ที่ จะว่าผิดก็ไม่ใช่จะว่าถูกก็ไม่ใช่ ทีนี้ ก่อนที่จะฟุ้งซ่านเนี่ย เราต้องรู้ว่า ความฟุ้งซ่านเนี่ยมันเกิดจากไฟดวงน้อยก่อน ความคิดน้อยๆ แต่เราเนี่ยไม่ปล่อยความคิดนั้น มันก็เลยขยายความเป็นความกองไฟที่ใหญ่โตขึ้น ต <coughs> อนน้อยๆเนี่ยเราไม่รีบละ ไม่รีบวางเพราะว่าเราเห็นว่ามันยังไม่แรงพอมันยังไม่ร้อนพอ แต่เราเนี่ยถึงขนาดที่มันตึงแล้วนะเครียดแล้วนะฟุ้งแล้วนะเนี่ยเราคิดว่ามันไม่ไหวแล้วร้อนแล้วเรามาแก้เนี่ย มันการที่เราจะเอาอะไรมาดับไฟที่กองใหญ่ๆเนี่ย เช่นน้ำดับเนี่ยมันไม่ลงทันทีหรอก เพราะอะไรเพราะมันไฟใหญ่กว่าน้ำมันเยอะกัน ทีนี้เราต้องอาศัยเวลา อย่างหนึ่งก็คือว่าอย่างที่โยมว่านะสวดมนต์ก่อน หรือว่าทำใจตั้งหลักก่อนหรือนำสมาธินิ่งสักหน่อยก่อน ถ้ามันไม่ได้นะ เราก็มีการพิจารณาเลย โน้มน้าวแต่พิจารณาครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่ได้ผล แต่อาศัยทำนานๆทำนานๆหน่อย แล้วมันจะค่อยสงบลง และอย่างปัญญาของเราเริ่มเข้าไปเคลียร์ด้วยอย่าอย่าพิจารณาเดี๋ยวปัญญาเคลียร์ว่าการที่เราฟุ้งเนี่ยมันผิดทางนะ มันเป็นเรื่องนอกเรื่องตัวนะเราสมควรไหมที่จะทำอย่างนั้นต่อ มันถึงเวลาแล้วไหมที่เราจะต้องหยุดมัน อ่ามันมันได้ประโยชน์อะไรเล่ากับการทำอย่างนั้นอย่างเงี้ยเออปัญญาก็นึกว่าอืมจริงนะ แล้วมันจะยอมเริ่มยอมปัญญาเนี่ยกับสติเนี่ยมันค่อยไปปักปักตะล่อมจิตที่ฟุ้งนั่นนะว่าพอได้แล้วพอได้แล้ว เออมันอันนี้โดยที่ไม่ต้องว่าทำสงบก่อน
ไม่ต้องไปข่มไม่ต้องไปข่มมันใช้ปัญญาในการ
ไม่ ไม่ต้องไปข่มสงบก่อน ไม่ต้องสวดมนต์ก่อนไม่ต้อง เอ่อข่มก่อน พิจารณาไปเลยสักพักหนึ่งก็ลงลงได้อันนี้มันก็มีอีกฉะนั้นถึงบอกว่าไม่ถูกทีเดียวก็ไม่ผิดทีเดียว <laughs> มันมันมี
ได้หลายทะได้หลาย
อืมได้หลายทางอยู่แต่ทางที่ดีเนี่ยพิจารณาไปเลยจะดี
เพราะเดี๋ยวไปหลง
ใช่อันนั้นนั้นจะหลงนิ่ง
<laughs> เดี๋ยวไปหลง ไปหลง
ถ้าว่านิ่งนิ่งแล้วนิ่งแล้วไม่มาละก็หลงนิ่งอีกหลงนิ่งก็จะมีปัญหา ตามมาคือไม่รู้แจ้ง นะมันอันนั้นมินเมไปทางโน้นทางสมาธิแต่พิจารณาเลยเนี่ยไม่มินเมอะไรไปทางถูก
อืม
เราจะเชียร์ทางนี้มากกว่า ที่จะเชียร์ทางนั้น อืม
ไปลอง
อืม แล้วก็เราทำไปเนี่ยเราจับต้องได้เสวยได้ แล้วก็เราเห็นผลได้ในปัจจุบันไม่ได้รออนาคตไม่ได้รอที่จะต้องตายแล้วไปรู้ ซึ่งเราเห็นว่าเออมันมัน มันเป็นของจับต้องได้นะ มันทำไมเราจะไม่เชื่อได้ไง พอจิตเรานิ่งก็สบายใจ เพียงพอทีนี้การเห็นตัวเองเนี่ย เพราะเรามีสัญชาตญาณอย่างหนึ่งก็คือว่าเรารักตัวเองมากที่สุดในโลก รักตัวเองเนี่ยมากกว่าคนอื่นมากมากกว่าอย่างอย่างใด อันนี้เราไปเห็นแล้วเนี่ย จิตก็เราก็ถามจิตว่าเจ้ารักอะไรล่ะเจ้ามีอะไรน่ารักล่ะ จิตก็เริ่มตอบไม่ได้ว่ามันไม่มีอะไรน่ารักจริงๆแล้วมันก็เริ่มคิดว่าถ้าเราไม่มีอะไรน่ารักเนี่ย มันก็น่าเบื่อเท่านั้นแหละเข้ามาแทน เมื่อการเบื่อเนี่ย <coughs> เป็นเหตุผลของพุทธศาสนาต้องการมาก เพราะการเบื่อทำให้เราเนี่ยคลายอะไรได้ ถ้าการรักเนี่ย มันเป็นการคลายอะไรไม่ได้มันมีแต่แต่ว่าจะคว้าอย่างเดียวเพราะมันรัก ที่ผ่านมาเราคว้าทั้งนั้นน่ะมันเพราะความรักนี่แหละ แต่ถ้าเบื่อเนี่ยมันจะสละอย่างเดียว ซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ยต้องการเบื่อเป็นจุดหมายว่าเป็นสาเหตุของการที่จะ ปล่อยวางอะไรนะฉะนั้นเบื่อเนี่ยจะเบื่อให้ใครก่อนเบื่อคนอื่นก่อนเป็นไปไม่ได้ เราต้องเบื่อตัวเองก่อนเพราะตัวเองเป็นปฐมของทุกเรื่อง เป็นต้นเหตุของทุกเรื่อง แล้วก็เลยเป็นที่มาว่าเห็นตัวเองเพื่อเบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายตัวเองก็เบื่อหน่ายโลกเบื่อหน่ายก็คลายความทุกอย่าง คลายหญิงคลายชายคลายราคะโทสะว่าไม่มีอะไร คลายทำให้จิตเราเนี่ยเลิกคิดคิดก็จิตเราก็นิ่ง <laughs> นิ่งก็ชนะอยู่ในกำมือวันๆก็ขออยู่กับตัวเองรอวันตายซะ มันก็เลยว่าต้องทวางทวางแผนอย่างนั้นก็เลยว่าวางทีหนีทีไล่วางทางของตัวเองไว้เพื่อจะ ตัวเองจะเข้าไปตามทางเส้นนี้แล้วเวลาสุดท้ายจะตายนี่จะวางใจยังไง มันก็เลยวางแผนว่า เอาจะวางจิตยังไงในเมื่อมีชีวิตอยู่ หรือเราจะตายจะวางแผนยังไงมันจะมันจะวางมันเป็นการปูพื้นฐานไว้ก่อนนั่นเอง เราได้คำตอบนี้แล้วเนี่ยเราก็รอวันตายเลยถ้าเราไม่ได้คำตอบเราก็ต้องสู้ต่อไป อืม มันเป็นมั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 นศาสนาพุทธเนี่ยมันเป็นพิสูจน์ได้หมดเพราะพระพุทธเจ้าไม่ใช่เทพเจ้า ไม่ใช่เทพเจ้าที่จะมาบวงสรวงบูชาพระเจ้าคือบุคคลเป็นมนุษย์ แต่มารู้ธรรม ที่เรามามีพุทธรูปเนี่ยมาแค่องค์แทนนั่นเฉยๆก่อนก็ไม่มีเลยสมัยพระเจ้าก็ไม่มีพุทธรูปหรอก แต่ในสมัยนี้มันก็มีหลักซะหน่อยนึงก็ไม่ได้ผิดนัก ก็ไม่ใช่ว่าเทพเจ้าพระเจ้าเป็นเทพเจ้าก็ไม่ใช่ เป็นมนุษย์มีบิดามารดามีกิเลสเหมือนเรา แต่ท่านก็ละกิเลสได้ เราก็อยากจะละได้ อืม
เดี๋ยวยังไงหลวงพ่อว่าควรควรไปหรือว่า
ก็ประเมินประเมินอยู่ในกลุ่มงานของเราประเมินดูว่าถ้าดูแล้วเนี่ย <coughs> สงสัยจะไม่รอดก็ไม่ต้อง
ใครจะฟังไม่เข้าใจ
ใช่ไม่เข้าใจ
ก็
อืม ถ้าเราเราเกาะกลุ่มดูว่ากลุ่มไหนคนสนใจเนี่ยเราพอพอพอมีกลุ่มพอมีพวกสมควรที่จะมีได้ก็มี อ่าก็ดูที่มากน้อยไหมมากคุ้มน้อยคุ้มไหมอย่างเงี้ย อ่าถ้าไม่มีก็เราก็เอาของเราไปก่อน อืมไม่ไม่ไม่นั่นไม่สมควรเพราะคน
ก็ลังเลว่าเดี๋ยวกลัวจะ
เออใช่ใช่
คนอื่นฟังแล้ว
อ่าใช่เขาเขาจะ
ไม่
เขาจะมองเรานะว่าเอามานี่ยังไงเนี่ย <laughs> จัดยังไงเนี่ยมันก็จะยัดเยียดเขาเขาไม่ยอมรับหรอก
โอเคครับ
อืม
เดี๋ยวลองดูก่อน
อ่าลองประเมินดูงานเรานั่น <laughs> อยู่ที่หน้างานเรานั่นแหละ
ได้
อ่า
กราบลาครับ
อ่า